สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับเนาะ มาแล้วครับผู้ใดที่ว่ากำลังมองหารถชีพนะครับรถชีพไว้ถ่า คีบอ้อยนะครับผม ไว้ถ่าคีบอ้อย กำลังสิเปิดบางหมองก็อาจจะกำลังรับซื้ออ้อยนะครับ ตอนนี้เนาะ ผู้ใดที่ว่ากำลังมองหานะครับก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ผม โทรเข้ามาสอบถามได้ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่40,000 บาทนะพี่น้องเนาะ คีบอ้อยนะครับสวยๆงามๆนะครับ ผมอันนี้ก็คือตรวจเช็คสภาพให้แล้วนะครับ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้แล้วนะครับ ผม รอจะส่งมอบเลยนะครับ สินเชื่ออนุมัติก็คือรอรับรถอยู่บ้านได้เลยนะครับ ผมดาวเริ่มต้น 40,000 บาทนะครับ สวยๆงามๆตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้ว นะครับ ผ่อนรายปีมีงวดย่อยงวดย่อยก็เดือนละ2,000นะครับ งวดย่อยเดือนละ2,000งวดนี้ก็อยู่ที่121,000 บาทนะครับ เฝ้าเขามาเรียกมาชมเขามาจับมาจองนะครับ ผม อยู่คูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับ เนาะ สำหรับคีบอ้อยนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจเป็นรุ่นใดนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาหาเซลล์รักได้นะครับ แอดไลน์หรือว่าทักแชทนะครับ ผมแอดไลน์หรือว่าทักแชทหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเซลล์รักได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์กับ 061-0738681 นะครับเซลล์รักคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับ ผม เขามาเลือกมาชมนะครับรถปี63 64 65นะครับสวยๆงามๆชั่วโมงหน่อยๆนะครับมีเขามาให้เลือกให้ชมหลาย หลายรุ่นนะครับ ผมหลายรุ่นหลายคันนะครับ พอเขามาเลือกเขามาจับมาจองนะครับ เนาะ เขามาเลือกเขามาจับมาจองนะครับ ผมถ้าเป็น40แรงกับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ L4018SP นะครับ ผมดาวเริ่มต้นอยู่30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทนะครับ เป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ผมสำหรับ L40 นะครับ เนาะคันเป็น50แรงธรรมดาเนาะ50แรงกับดาวอยู่ประมาณจัก20,000 30,000ก็ได้นะครับ ผม เขามาเลือกมาชม เขามาจับมาจอง เขามาคุยรายละเอียดนะครับ ผม เขามากับถามหาเซลล์รักได้นะครับ เซลล์รัก ให้คำแนะนำนะครับ ผมเนาะหรือว่าโทรสอบถามโทรปรึกษาก่อนก็ได้นะครับก่อนจะเข้ามานะครับ ผม เอกสารใส่อหย่างแน่นะครับเฮ็ดจังไดมันค่อยสิอนุมัติง่าย นะครับ โทรหาเซลล์รักคุยรายละเอียดกับเซลล์รักได้นะครับ หรือว่าอยากได้คีบอ้อยแบบตามสภาพก็มียังมีอยู่เลยพี่น้อง นะครับพอเขามาจับมาจองนะครับ ราคา350,000 บาทนะครับ คีบอ้อยนะครับ ผมตัวนี้เนาะ คีบอ้อยบวกกับรถแทรกเตอร์ L5018 นะครับ ผม สดตามสภาพก็ได้นะครับ 350,000 บาทนะครับฟ้าวเข้ามา จับมาจองนะครับผมเนาะหรือว่าจะเป็นสนใจเป็นรุ่นนี้นะครับ MU นะครับ M607 M70 นะครับ M8595 นะครับผม หรือว่าอยากได้อุปกรณ์อิหยังก็สามารถโทรเข้ามาหาเซลล์รักโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ